สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel ดาบสปฐมบันเทิงศิลป์นะครับก็ได้กล่าวนะว่าอย่าไปเว้าอย่าไปโหวตคันบ่มีมาตรฐานพอคณะใดเขาก็มีดีทุกคณะนั่นแหละแฟนไผแฟนมันมักไผมักมันดีบ่ดีอวยบ่อวยเขาฮู้จักเมิดนั่นแหละนะครับ ก็คือว่าดาบสปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยก็ได้ออกมากล่าวนะครับโดยเอกวิรศักดิ์นะก็ได้แชร์โพสต์ของดาบสปฐมบันเทิงศิลป์มานะครับว่า อดว่าแหน่พอแต่ละวงตั้งใจสร้างผลงานออกมาให้ดีที่สุดแต่จะให้ถึกใจทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้ เพราะแต่ละวงมีเอกลักษณ์ของผลงานแตกต่างกันออกไป ดีคนละอย่างดีคนละแบบหมอลำม่วนบ่ม่วนมันขึ้นอยู่นามคนมักอีหลีนั่นแหละคอยมักวงนี้แม่นบ่ดีปานใดก็ว่าม่วนหมอลำม่วนขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับก็ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบ จะ เล่นให้สนุกนะครับจะด้นสดยังไงให้คนติดตามก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ชมนั่นแหละ ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบคนดูเขาดูออกนะครับ แต่เรามั่นใจว่าองค์กรหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของศิลปินได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของประสบการณ์ ในการออกงานโชว์ต่างๆตามต่างจังหวัด เราสังเกตได้ง่ายครับเราเห็นจากตารางคิวงานนี่คือเครื่องการันตีเราว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยสามารถ ได้ใจแฟนเพลงนะครับทุกหย่อมย่าแล้วก็ทั่วทิศนะครับทุกทิศทั่วไทย ทุกครั้งที่ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนๆก็ได้กระแสตอบรับได้เป็นอย่างดีนะครับสังเกตจากสื่อต่างๆที่ไปถ่ายทำนะครับแล้วก็เหล่าชาวยูทูบเบอร์ที่ทำข่าวนะครับต่างคนต่างก็ เห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าหมอลำคุณภาพมักหมอลำเสียงวิหคนะครับ มักไผ่มักมันนะครับบอกได้เลยว่าแล้วแต่คนชอบเนาะ เรื่องแบบนี้เราไม่สามารถไปบังคับใครได้ ไปบังคับ ใครให้มาชอบวงหมอลำเสียงวิหคไปบังคับให้เขามาดูไปบังคับให้เขามา พูดในสิ่งที่ดีหรือมาวิจารณ์ในองค์กรหมอลำเสียงวิหคเราบังคับใครไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับคนที่เข้าไปเบิงแล้วเห็นความสามารถ นะครับบางคนอิน กับสิ่งที่แสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ประจักษ์นะครับต่อหน้าสาธารณชนทุกคนเห็นทุกคนชอบทุกคนก็เอามาพูดต่อๆกันมันก็เป็นเรื่องของคนที่ไปพูด ส่วนคนที่ไม่ชอบแอดดิวแนะนำเลยนะครับว่า ปล่อยวางและปล่อยผ่าน ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปเสพไม่ต้องไปดูนะครับเพราะว่า ก็ถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเรารู้สึกไม่ชอบแล้วเราจะไปดูทำไมอ่ะก็ปล่อยให้เขาเนี่ยดำเนินชีวิตให้เขาทำมาหากินของเขาไปเถอะนะครับหมอลำเสียงวิหกเนี่ยยังต่อยอดอะไรอีกได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อคนที่เข้ามารับชมนะครับเขาตั้งใจทำเพื่อคนดูที่รักเขาจริงๆ แฟนคลับแต่ละคนเนี่ยก็ชอบนะครับหมอลำเสียงวิหกก็ชอบเอกวิรศักดิ์นะครับชอบพ่อนกชอบพ่อนุนะครับย่านุชอบน้องอ๊ะอายชอบดนธนาดลชอบแพรวธิดานะครับก็เข้ามาดูกันเพราะว่ารักในตัวศิลปินนะครับบางท่านก็รักใน production ที่ ถือว่าปีนี้ทำออกมาได้สุดยอดเรียกได้ว่าทำโชว์สุดยอดมากๆในปีนี้ปีที่5แล้วนะครับปีที่5ก็ถือว่าทุกคนตั้งใจนะถ้าให้แอดดิวประเมินนะครับแอดดิวประเมินว่าการที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานเนี่ยมันมีผลต่อองค์กรนะครับการตั้งใจการเอาใจใส่รายละเอียดแม้กระทั่งชุดเสื้อผ้าหน้าผมมันเป็นกิมมิคเล็กๆทำให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจวัฒนธรรมไทยมากขึ้นในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของการแสดงนะครับภาคพื้นส่วนต่างๆหยิบยกเอามาจากไหนก็เอามาแสดงเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะครับเอามาแปลสภาพนะครับการละครศาสตร์ศิลป์ต่างๆที่ถูกใส่ออกมานะครับให้แฟนๆได้ดูกัน ถูกใส่ไปในการแสดงโชว์บนเวทีการ entertain นะครับและการที่ศิลปินเป็น entertainer ตัวจริงนี่คือบททดสอบแล้วว่า เนี่ยแหละคือศิลปินเสียงวิหคที่ทำผลงานออกมาได้อย่างชนะใจคนดูแล้ว นะครับคนที่ ไม่มักนะครับก็คือคนที่ไม่ชอบ ก็อย่าไปว่าวอย่าไปโหวตนะครับคันบ่มีมาตรฐานพอคณะใดเขาก็มีดีกันทุกคณะนะเหมือนที่ดาบสประถมบันเทิงศิลป์ก็ได้บอกไว้นะครับแต่ละวงเนี่ยคือตั้งใจสร้างผลงานออกมาได้อย่างดีที่สุดแล้ว เราก็ต้องให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้นะครับไม่ว่าจะเป็นระเบียบวาทศิลป์นะครับหมอลำใจเกินร้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่จะแสดงผลงานที่ดีออกมาสู่สาธารณชน เราทุกคนเราที่ชอบเสียงวิหกนะครับเราที่ชอบหมอลำ หรือแฟนคลับที่ชอบ หมอลำชอบเสียงเพลงชอบความมักม่วน ก็เข้ามารับชมได้อย่างเปิดใจถ้าเปิดใจแล้วเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่า ทุกหมอลำนะครับทุกองค์กรเขาตั้งใจเพื่อพี่น้องแฟนเพลงเขามีการซ้อมครับ ภาพต่างๆที่เราเห็นตามหน้าสื่อเนี่ยก็มี story ต่างๆที่เราเห็นตามหน้า feed ขึ้นมาบ้างนะครับใน Facebook หรือในแพลตฟอร์มต่างๆเราก็เห็นการแสดงการซ้อม เขาไม่มีกักครับเขาปลดปล่อยอย่างเต็มที่เพื่อให้แฟนคลับได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาตั้งใจขนาดไหนเพื่อแฟนเพลงนะครับ การแสดงจริงอาจจะมีข้อผิดพลาดเราอยากจะบอกทุกคนว่า มันก็เป็นเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กน้อยที่ศิลปิน จะนำไปแก้ไขใช้ในอนาคตให้ดีที่สุดนั่นก็คือการปิดช่องโหว่ หรือปิดรูรั่วนะครับ อ่ะพูดถึงเรื่องวงหมอลำเสียงวิหคนะครับในแต่ละปีเนี่ยเราบอกได้เลยว่าทุกๆปีที่ผ่านมามันก็จะเหมือนกราฟที่ขึ้นตลอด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  เมื่อไปถึงจุดที่อยู่ใน เสียงวิหค การเปิดฤดูกาลในปีที่5แล้วอะไรที่เป็นช่องโหว่เสียงวิหคคือปิดหมดครับ อะไรที่ รู้สึกว่าทำไม่ได้หมอลำเสียงวิหค หรือองค์กรหมอลำเสียงวิหคทุกคนก็ตั้งใจที่จะปิดรูรั่วแล้วก็พยายามแก้ไขเพื่อให้ผลงานออกมาอย่างดีที่สุดนะครับในเมื่อดาบส.ประถมบันเทิงศิลป์พูดออกมาแบบนี้นะครับทางเอกวิรศักดิ์เขาก็เลยแชร์ออกมานะว่ามันขึ้นอยู่กับคนชอบและคนไม่ชอบเราจะทำอะไรให้ถูกใจใครหลายคนไม่ได้แต่บอกได้คำเดียวว่าเราควรตั้งใจหน้าที่ของเราเราควรตั้งใจในบริบทและเส้นทางของสายหมอลำศิลปินทุกคนมีหน้าที่ทำอะไรครับสร้างความสุขให้กับมิตรรักแฟนเพลงสร้างความ ตื่นตาตื่นใจให้กับ พี่น้องแฟนเพลงเอาอะไรแปลกใหม่ งัดกลเม็ดอะไรก็เอาออกมาให้หมดเพื่อให้แฟนคลับเกิดความประทับใจก็แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเดินหน้าต่อไปอะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไป นะครับยังย้ำคำเดิมว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหคนะแล้วก็รัก องค์กรนี้มากๆรักความตั้งใจนะครับรักในตัวศิลปินรักพ่อนกพงศกร แล้วก็รักน้องอาอายมากๆเลยที่เขาสามารถ สร้างผลงานที่ดีให้กับพวกเราได้ดูกันมาตลอดตลอดนะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปอดิวมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องใดนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะและใครที่ชอบคลิปนี้นะครับพิมพ์4มาเลยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ